สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ผลตรวจโควิดอัปเดตล่าสุด YG เผยผลตรวจโควิด จีซู โรเซ่ เจนนี่ พร้อมอัปเดตอาการลิซ่าBlackpink หลังจากลิซ่าได้ทราบผลตรวจโควิดออกมาเป็นบวก เมื่อช่วงวันที่ผ่านมา ล่าสุด YG Entertainment ได้เปิดเผยผลตรวจแบบ พี ซี อาร์ ของสมาชิกอีกทั้ง สาม คน ที่เข้ารับการตรวจเมื่อวาน ในประกาศอย่างเป็นทางการจาก YG Entertainment มีใจความว่า ผลการตรวจโควิด สิบเก้า แบบ พี ซี อาร์ ของ จีซู โรเซ่ และเจนนี่ ได้ออกมาเป็นลบทั้ง สาม คน ในเรื่องสุขภาพของลิซ่า ที่ได้ทราบผลตรวจออกมาเป็นบวก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ในตอนนี้ยังคงมีสุขภาพแข็งแรงดี และไม่มีอาการน่ากังวลแต่อย่างใด สมาชิกทั้ง สี่ คนได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว และทางบริษัทของเราก็ได้เน้นย้ำว่าในการเรื่องดูแลความปลอดภัยด้านสุขภาพด้วยการตรวจหาเชื้ออย่างสม่ำเสมอ ทาง YG ยังได้ระบุว่าได้ให้ความร่วมมือกับทางหน่วยงานสาธารณสุขในการเปิดเผยข้อมูล เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาด และจะปฏิบัติตามอย่างเข้มงวดตามมาตรการทางด้านสาธารณสุข ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ